ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูการลงพื้นที่ค่ะผู้สูงอายุตอนนี้ต้องบอกนะคะว่ายังคงมีผู้สูงอายุที่อายุ 100 ปีขึ้นไปแล้วสุขภาพยังแข็งแรงด้วยซึ่งจังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน
ครับ
100 ปีขึ้นไปเพื่อจะสร้างขวัญและกำลังใจรวมถึงมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุและครอบครัวค่ะ นายสมปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปค่ะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจพร้อมกับมอบโล่และเข็มกลัดเกียรติคุณสิ่งของและเงินช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ 100 ปีขึ้นไปในพื้นที่อำเภออ่าวลึกและอำเภอเมืองจำนวน 4 รายโดยมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยผู้แทนสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดกระบี่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ด้วยค่ะ
สำหรับโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ 100 ปีขึ้นไปกำหนดจัดขึ้นเพื่อการออกเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปและลูกหลานที่ดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวสร้างความตระหนักแก่สังคมเพื่อให้ได้เห็นถึงความสำคัญและคุณค่าของผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีเป็นการให้เกียรติและเสริมสร้างกำลังใจรวมทั้งเพื่อพัฒนาผู้สูงอายุให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยครับ
นี่อย่างที่เห็น
ใช่
โต๊ะยังแข็งแรงอยู่เลยโต๊ะหมายถึงยาย
แต่ละคนก็อายุหลักร้อยขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะแต่ละท่านก็ยังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยังเนี่ยบางท่านก็ยังเดินเหินได้
ครับ
ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะท่านทานอะไรเนี่ยทำไมสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอายุยืนยาวขนาดนี้
ใช่หลายคนเชื่อว่าอาจจะมาจากความสุขจากภายในนะครับซึ่งทำให้เขามีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอด100
ค่ะ
ปีเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องค่ะ